ผีใจดีจริงไหมเปิดได้ดูดิ นั่นไงผีใจดีเย่
กูว่าอาคารนี้ผีไม่ใจดีแล้วอ่ะกูว่าผีมัน
อ่ะคุณครูครับคุณครูหมวด มันหมูเลยอ่ะ
นั่งก่อนสิ
นั่งลงอ๋อ
อาเชิญเรานั่งด้วยเฮียครูใจดี
มาเอากุญแจ ครับ
อ่ะผมมาคุณแจ๊บ
ผีใจดี ใช่ครับผมมากุญแจครับ
ได้สิ แต่เธอต้องทำข้อสอบนี้ให้ได้ก่อนนะ
เมื่อกูได้เกรดสี่คณิตศาสตร์เดี๋ยวมึงดูเดี๋ยวมึงดูเดี๋ยวกูทำให้ดูเลย
ได้ ได้ครับ
ง่ายนิดเดียว ลองทำดูสิ
ข้อสอบออกภาษาอาหรับมานะมึง
จะมีรางวัลด้วยนะ
เออเมื่อกี้ข้อสอบมันเขียนอะไรนะ
อ่านแล้ว ข้อสอบเด็กดื้อ
อ่ะสวัสดีครู
อ๋อ
เอไปเอ
สี่สามสี่สาม เอ้ยสามสามเอดิ ข้อสอบไงอ่ะ
กดที่ตัวเลขป่ะ
อ๋อโอเค แปด
สามสิบลบสิบ
เจ็ดเจ็ดสี่เก้า
ยี่สิบ ถูกหมดเลยครับผมได้เกรดสี่คณิตศาสตร์
ทำได้ดีมาก
สามสิบลบกับเท่าไหร่
รางวัลของเธอ
ลบกับสิบยี่สิบ
โอ้โหมึงเอาออกมาจากปากเนี่ยเลยเหรอ ขอบคุณครับครู
จะบอกนะว่า โอ้โหมึงควักเป็นโอ้
อ้าวแล้วแม่งกูออกได้จากโรงเรียนได้เลยเหรอ กูบอกแล้วป่ะ คุณครูโรงเรียนนี้ใจดี
go back to เออ
การนี้เขาใจดีกันทุกคนอ่ะ ถึงลิฟต์มันจะใช้ไม่ได้เถอะ
ใช่ใช่
อ้าวคัดซีนอีกแล้ว
พี่ยาม ผมได้กุญแจมาแล้วนะเปิดยังไงเหรอครับ
อะไรยามแม่งตายอีกแล้วโอ้กูบอกแล้วเปอร์
พี่ยาม เฮ้ย
อ้าว
เออ
เป็นไงกูบอกแล้ว
เอาแล้วมึงรู้ได้ไง
ไม่นะ
กลับมาไอ้ป้อมยามคนนี้นี่จะตายหายแล้วเปิดจบละ กูเดา
ฉันต้องรีบออกไปจากที่นี่แล้วสิ
เฮ้ย ก็เดาไม่ยากหรอกก็ ปลดล็อก ปลดล็อก ยก
โอ้โหแล้วแม่ cutscene ต่อเลยวะแบบ cutscene เราปลดล็อกอย่างเงี้ย
จบแล้ว
อ้าว
อะไรอ่ะ อันนี้คือจบแล้ว
คือกูจบแล้ว Turn the
วาว กำลังหมุนวาว
valve to escape
วาว
โอ
รอด้แล้วใช่ไหมวะ
เออรอดแล้วรอดดิ
เวละไฟดับอีก
ขอร้องไฟดับอีกเหรอ
เพื่อน ว่ามึงตายเหอะอย่างเงี้ย
อ้า
ชีวิตมึงจะซวยขนาดนี้นะ
ขนาดนี้แล้วกูยอมตายให้ก็ได้วะ
มึงจะเอากูให้ได้ใช่ไหมเนี่ยกูแค่ไปเอาแท็บเล็ตน้องโอ้เปิดเบาอีกนี่มันเกมดอละเกมดอภาคสอง อ่ะซีซี
หก พี เอ็ม ภาคสอง
ซีภาคสองมา ไหนวะ
โอ้ กูไม่อยากเลยหรอ
พากูเปิดเบา ไหนเบา
ว่ามันเนื้อเรื่องมันเลอะเทอะแล้วอ่ะ ไม่ได้เลยวาวไปตรงไหน
ไปไม่ได้อีก
เปิดวาว
ตรงนี้อ่ะตรงนี้ไปได้เออตรงนี้ขึ้นมาได้ปะ ปะตรงนี้
ตรงไหน
นี่นี่
เออโอเค
นี่ที่มึงพากูมาไหนเนี่ยแค่กูออกจากโรงเรียนก็พอแล้วปะวะ ไอ้เจ้ากูเปิดเบาอีก ให้กูเป็นช่างประปาได้ไง ว่ามันจะลงกันทำเหี้ย มึงขึ้น
ไม่หรอกมันเอ้ามันข้ามตรงนั้นได้
แค่แล้วเปิด เออ
คุณนึกว่าข้ามไม่ได้
แต่ เนี่ยมันเป็นไรทำไมจอเป็นนี้ เป็นไร
เปิดวาล์วเนาะอ่ะเจอแล้วหนึ่งวาล์ว เอาดิ เออหนึ่ง
เอ้ยเกิดไหนวะปะ
มาอีกแล้
ลบแบบ
ว กูชินแล้วแหละกูเจอผีน่ะ
อ๋อแสดงว่าถ้าเราจอเราต้องขึ้น
ขอดูหน้าชัดๆขอดูหน้าชัดๆดิ
อ๋อ
เอา ลงน้ำไปแล้ว
ผีมาหากู เบ้าน้ำกูเปิดก่อนกูเปิดเบ้าน้ำก่อนตาย เรียบร้อยเปิดเบ้าน้ำแล้วปะกูแล้วกูก็ตาย ผีอะ
สวยเพิ่ง
หลบแบบดิจิตอล หลบแบบดิจิตอล
คุณจะตีน้ำอย่างนี้ไปตลอดเลย
ไปอีกวาวหนึ่ง
ทางกูมันจะมีทางไปต่อได้
ทางนี้เราไปแล้วไม่ใช่เหรอ
ไปแล้วไม่รู้ดิ
ผีมาดิ ผี
พวกมึงรีบเลย
เอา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 
กูเกลียดเกมเชี่ยนี่เจอผีอะดิ
วาวหนึ่งละ เฮ้ยตามกูมาแบบนี้ แอบ
แบบดิจิตอล
มาไงเอาอีกละ มึงหยุดดิ อ่าไม่ไปกูไปเอง
ยืนรออะไรอยู่
ไม่ไปกูไปเอง
มันไปตามมึงแล้วพง
อย่า โคตร easy อ่ะ เกมมันการเยอะอะ
ฮะ
เคยเห็นไม่เคยพอไม่เคยเห็นเกมมันง่ายปะนี่
เออพงไม่รอดว่าง่าย
ตาสุดท้ายมันลำบากจังวะ
เจอละ
เจอเหรอ
เจอละ
จบสักที
กูว่าไม่จบ
โดนดูด
กูอ่านไม่ออกแปลดิ
Get get a ladder ขึ้นบันไดไปเปะ
มันแปลว่าอะไรวะ
ให้เขาขึ้นบันได
ทำไมอยู่ ทำไม
โอ้โหเสียงน้ำ
ขึ้นไม่ได้
ไหน ในบันได ไป ไป เอ้ยนี่ไงแก ladder นี่ไง เก็บมาเก็บมา
ไม่รู้ว่าแปลว่าเหล็ก
เก็บมาละ แค่นี้ มาต่อมาต่อตรงนี้ตรงนี้
ตรงนี้
แล้วก็จบเกม easy
กูว่าไม่ เอา
ครับตีน อีเอา part สามอีก part สามอีก
ให้กูจบเหอะเฮ้ย โอ้
จบเกม
เออเดินต่อกูว่า
easy
กูอยู่ในนรก
ถึงบ้านแล้ว นึกว่าจะไม่ได้กลับซะแล้ว
อ่ะแล้วมึงอยู่บ้านด้วยกันเหรอ
กูว่าโดนผีลากเข้าบ้านนะ
มึงพวกมึงอยู่บ้านด้วยกันเออเปิดกูอยู่บ้านกับมึงเหรอ
ไม่รู้ กูไม่รู้บ้านมึงก็เหมือนบ้านกูอะ
เราอยู่คนเราอยู่คนละบ้านกันไม่ใช่เหรอวะ
เออ
กลับมาแล้วนะแม่
สวัสดีแม่
อ้าวกลับมาแล้วหรอ
แม่
ทำไมลูกมอมแมมจังไปทำอะไรมา
แม่ไม่แม่
เอ่อไม่มีอะไรหรอกครับแค่ฝนตกจนตัวมอมแมมอะนะ
ไม่สง ไม่สงสัยเลยเลยเหรอว่าเรากลับบ้าน
จ้า ขึ้นไปอาบน้ำแล้วลงมากินข้าวนะ
อืม
เสียงมัน
ครับแม่
เสียงมัน เอ ไอ เลย
คงให้ เอ ไอ พากย์แหละ
แม่มึงตายแล้วเพื่อน เฮ้ยแม่กูยังไม่ตายโอ้แม่งจบเกมละ
มาลูกมากินข้าว
เสียงมัน เอ ไอ เลยวะ
เออเพียงสิริ
กินข้าวกินข้าวอืม
ก็บอกอย่าเคาะถ้วยจานไม่ใช่เหรอว่าตอนกินข้าวอะไม่งั้นมันเจอผีนะมึง
ผมไปนอนแล้วนะครับ ฝันดีนะครับแม่
แล้วก็เจอ
จ้า ฝันดีนะลูก
แล้วก็เจอแม่ในฝัน
กูว่าโดนผีลากในผ้าห่มวะ
แล้วไม่บอกอะไรเกี่ยวกับแม่เลยแล้วแม่ก็ไม่สนใจด้วยว่าเรากลับบ้านช้า
อืม ทำไมฝนตกสีแดง
นี่มันเรื่องอะไรกันวะเนี่ย
กูอยู่ในนรกจริงด้วย
เฮ้ยสวัสดีครับมึงใครเนี่ย
กูอยู่ในนรกจริงด้วย
โอ้ กูจะจบ
หก พี เอ็ม
ดังเพลงสวรรค์
ก็
วิมานคนทันหลั่นฟ้ามาไกล
อืม
เทพบุตรนางฟ้า
เอ๊ะ คลาวดี้พาร์ท ว่าเลกาซี่ แอด